โครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 อำเภอสิรินธรได้ดำเนินการคัดเลือกตำบลคันไร่ซึ่งเป็นตำบลที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงาน และได้ดำเนินการประกาศวาระการดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง พร้อมทั้งจัดทำ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน เพื่อการให้ความร่วมมือในการดำเนินการตามโครงการ ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างครูขอโดยคัดเลือกจากกำนันประจำตำบลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนประจำตำบลประธานสชต.ผู้นำสตรีประจำตำบลและผู้นำหมู่บ้านเข้าฝึกอบรมณศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนแผนพัฒนาตำบลให้บรรลุเป้าหมายนโยบายตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อทีมครูขอได้รับแนวทางการดำเนินงานแล้ว จึงนำแนวทางนั้นมาสร้างทีมครูขอขยายผลเพื่อสร้างทีมขับเคลื่อนในพื้นที่และดำเนินการประชุมระดมความคิดเห็นหาโครงการที่เหมาะสม แนวทางการดำเนินโครงการ และสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้โครงการสำหรับดำเนินการในพื้นที่ตำบลเข้มแข็งแล้ว ทีมครูขอและทีมครูขอขยายผล นำแผนการดำเนินการไปปฏิบัติในพื้นที่ต่อไป